นะคะ อยากเคลียร์ภาระหนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย เชิญช่องนี้เลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บอกราภาระนะคะ อ่า มันกลับด้านนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ บอกราภาระนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า บอกราภาระกันนะคะ เหลือผ่อนที่เดียวนะคะ เชิญที่ช่องนี้จ้านะคะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะเข้าร่วมนะคะ โปรเจกต์ของเราก็คือการปิดหนี้ก่อนข้ามปีนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม พระสงฆ์นะคะ แล้วก็เทวดาประจำตัวนะคะ ก็ทำให้ได้เจอไลฟ์นี้นะคะ มาค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ปรารถนานะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะ เออ ใครที่ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ใครที่ เอ่อ มีความหวังนะคะ ว่าเฮ้ย วันหนึ่งภาระฉันจะหมดลงนะคะ วันนี้ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาแบบหนี้ข้ามปีไปนะคะ เออ วันนี้ไม่ต้องหอบหนี้ข้ามปีนะคะ จะปีใหม่แล้ว มาปลดหนี้นะคะ เปลี่ยนหนี้พลิกชีวิตไปด้วยกัน